สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีใส่โทน ซี ที นะครับหรือโทนอนาล็อกนะครับ สำหรับ Mobira ยู พี สองสองสี่แปด นะครับเป็นตัวนี้นะครับ วิธีใส่โทนนะครับก็ไม่ยากนะครับ บางท่านนะครับถามมาว่าใส่โทนเพื่ออะไรนะครับ การใส่โทนนะครับมันจะเหมาะสำหรับการใช้งานเป็นกลุ่มนะครับ สมมุติว่าเรามีห้าคนนะครับ มีห้าคน ใส่ความถี่ตรงกันนะครับโทนตรงกันนะครับ คนนอกก็วอมาหาเราไม่ได้นะครับอ่ะเรามาเริ่มใส่โทนพร้อมกันนะครับสมมติว่าเรามีห้าคนนะครับเราใส่ความถี่นะครับหนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง สอง ห้านะครับอ่ะอันนี้ผมสมมุตินะครับความถี่นี้นะครับอ่าตั้งห้าคนก็ตั้งเหมือนกันนะครับหนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง สอง ห้านะครับเสร็จแล้วนะครับวิธีใส่โทนให้ทำแบบนี้นะครับ กดฟังก์ชันนะครับหนึ่งทีครับปุ๊บ กดเลขเก้านะครับเพื่อจะเข้าโหมดอ่า โทนนะครับเข้าโทนนะครับปรับข้างบนนะครับไปเมนูที่สิบห้านะครับ เมนูที่สิบห้า นะครับ อ่าเมนูนี้เลยนะครับเมนู C ซี ดี ซี นี่ครับเสร็จแล้วให้กด enter หนึ่งทีครับปุ๊บอ่านะครับอันนี้มัน off อยู่เห็นไหมครับ ปรับข้างบนนะครับปุ๊บอ่ามันจะเป็นโทนแรกนะหกสิบเจ็ดแล้วก็เลือกมาหนึ่งโทนนะครับเนี่ยเลือกมาหนึ่งโทน อ่าโทนไหนก็ได้นะครับอ่าเลือกอ่าผมสมมุติจะเป็น เจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ด เสร็จแล้วให้กด enter หนึ่งทีครับปุ๊บอ่าเรียบร้อยเลยครับแค่นี้เองครับอ่าทีนี้กด พี ที ที ออกมาครับปุ๊บอ่า สัญลักษณ์ ซี ที มันจะขึ้นเห็นไหมครับอ่าตัวนี้นะครับอ่าคนนอกจะวอมาหาเราไม่ได้นะครับอ่าข้อดีของการใส่โทนนะครับเราก็จะสนทนาได้ภายในกลุ่มของเราเท่านั้นนะครับอ่านะครับอ่าไม่ยากนะครับไม่ยากอ่าวิธีปิดโทนนะครับปิดโทน ก็ ทำเหมือนเดิมครับ กดฟังก์ชัน กดเลขเก้าครับปุ๊บอ่ามาเมนูเดิมครับเมนูสิบห้าครับอ่าเมนูสิบห้า เมนูสิบห้านะครับอ่าเสร็จแล้วกด enter ครับปุ๊บอ่าทีนี้ก็ ปรับลงนะครับเนี่ยครับ ให้เป็น off นะครับเนี่ยครับหมุนลงมาทางซ้ายนะครับให้เป็น off นะครับอ่าได้ off เสร็จแล้วกด enter ยืนยันครับการปิดโทนนะครับปุ๊บอ่าเรียบร้อยครับอ่ากด พี ที ออกมา ซี ที หายเห็นไหมครับอ่ะง่ายๆนะครับวิธีอ่าปิดโทนแล้วก็วิธีใส่โทนนะครับอ่ะลองไปทำดูนะครับลองมาทำดูครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ